สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนางพามาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง <laughs> มาแกงหน่อไม้ ตาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ต้มไปแล้วหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไปแล้ว นี่ก็น้ำยานาง เฮ็ดบ่ยากหรอก <laughs> แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่หยังมากมาย เฮ็ดบ้านๆ เฮา น้ำยานางก็ตำใส่อันข้าวเบือไปแล้ว ลงไปเลย ตัวตัวเลยพี่น้อง แกงเห็ดตัวตัว แซ่บบ่ บักพริกพี่น้อง ตำบักพริกไว้แล้ว ตำบักพริกลงจักหน่อย ใส่บ่หลาย พริกเอา พริกหลอใส่เอา อันนี้ปลาแดก ปลาแดกต้ม ใส่เบิดเลย ใส่เบิดเลยพี่น้อง ลงไปเลย ปลาแดกต้ม น้ำปลาจักหน่อย จักหน่อยเอาพอนัวพุ้นน่ะ นี่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ไผๆ ก็ต้องมีเนาะ ใส่ชูรส พอช้อนหนึ่ง ปรุงเทื่อเดียวเลย ถ้าบ่นัวก็จั่งเติมเอาพี่น้อง ปรุงไปเทื่อเดียวเลย ขั้นตอนแค่นี้ล่ะ น้ำมันก็นัวบ่ นัวปานใด ปลาลง พอเลยบัด บ่ต้องใส่หยังอีกแล้ว ปรุงเทื่อเดียวเลยพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง สักพัก พัก <laughs> จักแป๊บพุ้นละ ก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้อง สักพักหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิผัดหอยขม ผัดใส่ผักอีเลิศ เครื่องแกงซื้อเอา แล้วเราก็สินึ่งข้าว ผัดเผ็ดหอยนำเนาะพี่น้องเนาะ อีกสักคราวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายเว็นเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คนอยู่บ่พี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกเอ้ย <laughs> จักเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นเขินๆ บ่พี่น้อง <laughs> นี่พามาแกงหน่อไม้กับผัดหอย ที่แรกว่าสิผัด ว่าสิอ่อม ก็ต้องหาผักหาหยังอยู่ มันเฮ็ดยากเนาะพี่น้อง ก็เลยสิผัดเอาดีกว่าเนาะ แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใกล้แล้วล่ะ เหลือแต่เอาอันผักอีตู่ใส่ บ่ได้แกงแบบนั้น บ่มีผักขา บ่ได้ไปหาบักบวบบักอื้อ บักผักขาใส่ แกงอีกแบบหนึ่ง อันนี้แกงบ้านๆ แกงธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติ ธรรมชาติจ้ะพี่น้อง แล้วสิแกงใส่แต่ผักอีตู่นี่ติกับยานางเนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่า นมอีหยังเนาะนี่เนาะ เอ้า นมหวานนึกว่ามันนมเปรี้ยว โอ้ หนองโพ กินนมเล็กน้อยก็น่ามีแฮง บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดคลิปหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยบ่ได้ลงพี่น้อง เดี๋ยวเอาผักอีตู่ใส่ก่อน เดี๋ยวนะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ก่อนเด้อ แกงหน่อไม้ แซ่บไปกิน ไม่แซ่บไม่รู้ กินอย่างเดียว แซ่บแล้วพี่น้อง แกงใส่ผักอีตู่ซื่อๆ เดี๋ยวนะพี่น้อง แซ่บคือเก่า คนกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาอันผักอีเลิศก่อนเด้อพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ ตักเท่านี้นึงกินผู้เดียว ตักบ่หลายกินผู้เดียว มาพี่น้อง ผัดบักหอยว่าสิอ่อม เลยบ่อ่อม ไปผัดเอา นี่ก็หมกปลา ห่อหมกปลาทั้งพี้ ทั้งใต้พี่น้อง ทั้งภูเก็ต บ่แม่นทั้งบ้านเฮา ห่อแบบทั้งพี้ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวนำกันพี่น้อง กินผู้เดียว ก็ได้ตักบ่หลาย แนวอยาก แนวมัก หน่อไม้ ว่าสิบ่กินก็อยาก เห็นไปเห็นเขา แต่หน่องามก็เลยซื้อเอา เขาก็ติดสอด ลองมึงพี่น้องเอ้ย แนวมักอดบ่ได้เนาะพี่น้อง มา กินกัน เป็นจั่งใดก็เป็นตั๊วเนาะ <laughs> อยาก ผักอีเลิศ บ่ได้ไปเก็บผัก ลองเบิ่ง กินมื้อนี่ล่ะ จักแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อ อันนี้ก็อ่อม โอ้ อันนี้ก็ผัด ผัดขี้ลัก จูบเบิ่งกันเด้อ เอาสิอ่อม บ่ได้ไปหาผัก มาผัดเอา จูบบ่ออกกันได้บาด เงินแกงบ่ หอยบ่ค่อยอ้วน ใส่ทั้งมือ ใส่ทั้งช้อน มาพี่น้องมา มากัน อันนี้ อันอิหยังก็ยอดลิ้นไม้เผา สมัยตะกี้พ่อแม่เพิ่นพากินเบิ่ง ลองเบิ่ง เพิ่นคือกินกับลาบ กินกับแกงหน่อไม้ ลองเบิ่งขมบ่ เพิ่นมักขมก็ยังสิแกง อันต้มมีหยังเนาะ หน่อไม้แกงโลดก็ได้ดอกเนาะ <laughs> มันก็ออกขมๆ ขมหน่อยๆ มาเลยพี่น้อง มาเลย กินผู้เดียว มีคนหยาด มา มากินนำกัน จูบที่รักก่อน ที่รักเดือนแจ้ง บ่ค่อยอ้วน มันแจ้งทั้งเลยมื้อ มันแจ้งอันนั้นเนาะ ห่อหมกลูกชายซื้อมาให้ แซ่บอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอยู่ เขาห่อใส่ปลา ใส่เครื่องแกง ใส่เนื้อปลาพี่น้อง ฝนไฟก็ตก อันนี้ก็นึ่งข้าวไว้ให้พ่อใหญ่ น้ำมาข้าวเหนียว ให้หน้าข้าวเจ้า แต่เรากินข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าแล้วบ่ค่อยมีแฮงแล้วล่ะ <laughs> แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชมยายนาง ขอให้เฮงๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อเพื่อนๆ ทุกคน อยู่ดีมีสุข ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อพี่น้องทุกคน สวัสดีจ้า